ที่มาพบกับเกมเซียนฟึ่บฟับอีกเช่นเคยนะครับ กับ วิธีการว่าแบบคนสงสัยว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะขึ้นสวรรค์ได้ขึ้นสวรรค์มันดียังไง ก็คือ
ก่อนอื่นเลย ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ย้ำนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปโหลดข้างนอกอาจจะใส่โค้ดบางตัวไม่ได้นะครับ เอแล้วก็เกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคลิกลิงก์แล้วก็ตามเครื่องนะครับ ใครใช้ iPhone iOS ก็ไปดาวน์โหลดที่ App Store นะครับ ถ้าใครใช้ Android อยู่ก็ไปโหลด Play Store ได้เลยนะครับ คลิกลิงก์ไปมันจะพาเด้งไปเลยนะครับแล้วเราจะมาที่หัวข้อรูปโปรไฟล์ด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปไปที่ตั้งค่าครับโค้ดแรกครับ พิมพ์ไปใส่เข้าไปเลยครับ J A B เก้า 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 นะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันรับไปเลยนะครับ เหรียญปลาสิบเหรียญนะครับ เอาไปสุ่มตัวกันได้เลยนะครับ
บอกสั้นๆเลยคือว่ามันดีมาก เพราะว่าการอัพกอัพเกรดมันจะเปลี่ยนจากใช้หินสีเขียวเป็นสีแดงนะครับมันก็จะบวกพลังเยอะขึ้น แล้วก็ปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ เช่น มันจะมีสัตว์ขี่เข้ามา แล้วก็แบบว่าเวลามีกิจกรรมอะไรมาแบบ มันก็จะได้ดีกว่าของคนอื่น คนที่ไม่ขึ้นสวรรค์อ่ะ อย่างเช่น ขึ้นสวรรค์แล้ว item ของรางวัลกลายเป็นแบบอาวุธรุ้งอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ขึ้นคุณจะได้แค่อาวุธแดงอะไรแบบเนี้ย หรือข้างบนอ่ะเขามีให้แลกสัตว์ขี่ให้มี กิจกรรมมาแลกอันนู้นอันนี้ คุณก็จะได้แบบของรางวัลที่มัน บัดทอนลงมา คือมันจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถามว่าเราจะขึ้นยังไงก็คือขั้นแรกเลยคุณต้องขึ้นมหายานหนึ่งก่อน อัพขั้นมาเรื่อยๆเลื่อนขั้นมาเรื่อยๆทำภารกิจทำ quest ตรงเนี้ย ให้ขึ้นมหายานหนึ่ง พอเข้ามหายานหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เอ่อถ้าใครมาเล่นใหม่ๆให้แนะนำว่า ให้ใช้วัตถุโบราณตรงเนี้ย อัพ อัพอันนี้นะหน้าแรกนะเพราะว่าอันพวกนี้มันจะใช้เยอะกว่า ถ้าเป็นอันนี้เพราะว่ามันได้ใช้ยาวๆนะอัพอันเนี้ยให้ถึงขั้นหกสิบเพราะว่า ตอนขึ้นมหายานเลื่อนขั้นจาก เอ่อ ก่อนหน้านี้ขั้นสิบแล้วขึ้นมหายานมันต้องใช้ เมื่อกี้วัตถุโบราณอะขั้นหกสิบ อัพให้ถึงขั้นหกสิบก็คือเอามาถึงก็อัพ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 แต่ใครจะอัพอันอื่นก่อนก็ได้เพื่อเอาพลังอ่ะแล้วแต่คนบริหารเลยนะแล้วผม นี่เป็นตัวไก่ผมมาทำให้ดูผมจะเน้นอัพให้มันผ่าน พอขึ้นมหายานหนึ่งปุ๊บ จะมีอันนี้ขึ้นมาฟังก์ชันทะลวงสวรรค์ ซึ่ง ของคนอื่นอ่ะจะเป็นแบบเป็นประตูสวรรค์ก่อนใช่ไหมแล้วมันก็จะมีไอเนี่ย เรารับเห็นไหมทำ quest ทำ quest ไปเรื่อยๆ คือพวกผมจะบอกว่า ให้ดองนะอย่าตีเด็ดขาดดองดองป้ายนี่นะป้ายป้ายทองนะ มันจะแลกสามป้ายทองเท่ากับหนึ่งป้ายลุง ซึ่ง damage ไอ้ตัวเนี้ย บางคนอ่ะเขาตีมาเป็นเดือนเดือนอ่ะซึ่ง damage อยู่แบบห้าหมื่นแสนหนึ่งใช่ไหม แต่อันนี้เจอป้ายหนึ่งทีมันคูณห้าพันเปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่นะตีทีแบบว่า damage แบบเป็นล้านอ่ะทุกคนเออ เนี่ย แล้วก็ ไปดูที่ชาร์ตเนี่ย นะ damage แต่ละคนเนี่ยคือแบบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบห้าล้านอย่างเงี้ยเออสิบสี่ล้านสิบเจ็ดล้านอะไรแบบเนี้ยคือถ้าคุณ ตีป้ายทองไปอ่ะ มันไม่คุ้มนะส่วนประตูจะแตกไม่แตกคือเดี๋ยวแอดเข้ามาปรับให้นะถ้าเกิดว่ามันไม่แตกอะไรแบบเนี้ย ก็ แนะนำว่าดองได้ดองนะครับ แล้วก็มาดูที่ ต้นไม้นี่ก็ไม่ต้องใช้นะครับเวลาเลื่อนขั้นเนี่ย เวลาเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไปกดใช้มันนะเนี่ย ไม่ต้องใช้เพราะว่าเวลาเราแบบ จะข้ามขั้นจากดอกนี้เป็นดอกเนี้ยต้องใช้แบบทะลวงอ่ะเราเก็บไว้ทะลวงดีกว่ามันมีโอกาสที่แบบทะลวงไม่ผ่านนะมันเลื่อนขั้นข้างนอกเลย นั้นเก็บไว้เลื่อนขั้นดีกว่าไม่ต้องไปใช้ทางลัดก็ปล่อยไปเรื่อยๆเวลาถึงมันก็เต็มก็เต็มไปเรื่อยๆเวลา off ไม่ off เรา on ไม่ on อย่างเงี้ยมันก็เต็มได้เรื่อยๆนะ เออ ก็พอมหายานหนึ่งปุ๊บเข้ามามันจะให้เข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เนี่ย กดเข้ามาทะยานขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มันบอกว่าต้องเป็นมหายานชั้นสามแล้วก็ได้ไปติดจิตเทพถึงดวงจิต เนี่ย หลุดดาหลุดร่างอ๋อดวงจิตเทพหลุดร่างขั้นสิบก็คือไอ้ตัวนี้แหละ คือตัวนี้ นี่ ก็คืออัพอัพไปตัวเนี้ยไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าคนเล่นปกติอ่ะก็ถ้าไม่ได้เร่งมากอ่ะมันก็ผ่านอยู่แล้วแหละ ก็คือทำตามเงื่อนไขก็คือหนึ่งเลยคือ อายานขั้นหนึ่งมาเปิดขั้นสามมาเปิดแล้วก็ ในดวงจิตเทพเมื่อกี้นะอัพไปแล้วก็ดูเวลาตรงนี้นะครับประตูแดนสวรรค์เปิดครั้งล่าสุดก็คือหมายถึงว่ามันเปิดไปแล้วแล้วก็นับถอยหลัง อีกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดชั่วโมง ใช่ไหมเออเก้านาทีสี่สิบกว่าวินาทีเนี่ยประตูถึงจะเปิด ถ้าเกิดว่าทุกคนมาถึงปุ๊บ มันกดทะยานขึ้นได้เลยอ่ะ ทุกคนจะเสี่ยงนะเพราะว่าถ้าเกิดทะยานขึ้นไปปุ๊บแล้วถ้าสมมติว่าประตูมันมันเพิ่งเปิดไปก่อนหน้านี้ไม่ไม่นานอ่ะว่าแบบเปิดนานแล้วแล้วคนอื่นเขากดขึ้นไปก่อนเราอ่ะ มันจะมีชิงอันดับเหมือนตอนเปิดตอนแรกๆอ่ะคือคนเขาจะได้อันดับไปหมดแล้วแต่ถ้าเกิดมาเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันยังไม่เปิดใช่ไหม มันนับถอยหลังแบบเนี้ยให้เราจับเลยชั่วโมงว่ามันเปิดตอนไหนเพราะว่า พอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราตีมอนใหม่แล้วก็ ยึดแรงใหม่ได้สัตว์ลุงใหม่อะไรแบบฉายาใหม่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ทำตามเงื่อนไขแล้วก็รอประตูเปิดแล้วก็กดทะยานขึ้นไป ดู ผมตัดตอนขึ้นทะยานไปเลยแล้วกันเนาะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวไก่นะครับก็ หลังจากขึ้นแดนสวรรค์มาก็ให้เราไปที่ตัวนี้ครับไต่แรง นี่ไต่แรง ให้เราเนี่ยมันจะบอกว่า เงื่อนไขผ่านปฐพีชั้นสิบนะ ให้เราเนี่ยมันจะมีไต่แรงตอนที่เราเข้าเกมมาแรกๆเลยนะ เพราะฉะนั้นให้เราเน้นพวกพวกแรงพวกนี้เป็นหลักนะครับมันจะมีสอง สองอันที่ให้เราโฟกัสก็คือมันจะมี quest นะ quest เนี่ย คือ quest พวกเนี้ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปใช้เพราะว่ามันบอกว่าให้เราอัพ เอช พี อัพโจมตีอะไรเงี้ยให้เราทำอันนี้เป็นหลักคือเลื่อนขั้นนะ อัพ เอช พี ถึงสี่สิบอะไรแบบนี้คือให้ทำเลื่อนขั้นไปก่อนเพื่อที่เราจะไต่ rank ไต่ rank ให้มันได้สิบอันดับแรกนะเพื่อที่จะได้ของนะเออประมาณนี้ ตอนนี้เพิ่มผมก็เล่นมาสักพักแล้ว <coughs> ขึ้นมาสักพักแล้ว ก็มาอัพ เห็นไหมมันบอกว่าให้ทำ quest อัพโจมตีแต่ผมจะไม่อัพเพราะผมจะทำ เอช พี เอา rank เลื่อนขั้นก่อนเพราะว่ามันมีแค่สิบตำแหน่งนะถ้าเราช้าเนี่ยล่ะ เราพลาดของรางวัลเลยนะทุกคนฉายาเอ่ยสัตว์ลุงเอ่ยตัวหลักผมก็ไม่ได้เล่นนะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกตอนนั้นอะ นานแล้ว นี่ก็เอาตัวไก่มาทำให้ดูนะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยรางวัลตรงนี้ด้วยนะ มันให้ผมถึง พีชั้นสามนะผมรับรับไปแล้วอันนี้ก็เอ้ย ดีส่วนแดนเรียนสวรรค์ขั้นหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากก็คือน่าจะเป็น up rank อะทุกคน จะเป็น up rank นี่แหละ ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่าพึ่งไปโฟกัสกับอย่างอื่นบอกเลยว่ามันขึ้นมามันมีทั้ง นี่อะไรใหม่ๆก็คือสัตว์ลงสัตว์ขี่อะไรเงี้ย นะ เนี่ย รู้สึกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทคนิคก็คือว่า ให้หาพวก นี่นะอาหารสัตว์นะเยอะๆนะเพราะว่าเอ่อหลังๆเนี่ยมันใช้เยอะเหมือนประมาณว่า ไอ้เนี่ยมันจะทำ quest แบบว่าให้อัพ อัพเลเวลสัตว์ขี่ถึงเลเวลนี้เลเวลนี้ถ้าเราไม่ได้มีดองไว้อะ เราจะเสียเปรียบมากๆคนอื่นเขาก็จะได้ rank ไปนะแบบว่าอย่างเงี้ยก็จะง่ายพอวันพรุ่งนี้ปุ๊บมันก็มันจะมีตันด้วยนะ ตันแบบว่าจำกัดแบบแบบ เราเล่นเกมใหม่ๆอ่ะเออมันจะมีว่าให้แบบนี่นี่นะคนก็จะติดติดติดไปเรื่อยๆใช่ไหมติดติดแล้วใครปลดล็อกสัตว์ขี่ได้อ่ะ ปลดล็อกอาหารสัตว์ได้นะนี่ผมก็ได้แก้เกมก็คือตอนผมเล่นสี่สำนักนะ นี่เข้าไปที่สำนักใช่ไหม ก็เข้าไปสี่สำนัก ผมอะดองไว้ ดองแต้มแรกของไว้ผมมีอยู่ หนึ่งจุดสี่สอง เอ นะ แต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่มีขาย โอเค แต่ว่าก็ถ้าเกิดเป็น request ก็มันก็มีขายนะ ก็ลองดูว่ามันพอรีวันแล้วมันจะมีฝูงขึ้นมาขายให้ไหมหรือว่าต้องรอรอบต่อไป ก็ประมาณนี้แหละ ก็คือเน้นให้เลื่อนขั้นอย่างเดียวนะเน้นเอา quest อ่าไต่ rank อย่างเดียว ไม่มีอะไรมาก นี่ไต่ rank อย่างเดียว ประมาณนี้เลย อย่าไปเขวกับไอ้พวกทำ quest พวกนี้นะเนี่ย นี่ รับได้ครับรับได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปทำมัน เลื่อนขั้นอันนี้อะไร โจมตีถึงห้าสิบเห็นไหมเนี่ยเออ ผ่านด่านอันนี้ก็จะศัตรูสองร้อยโอเค ประมาณนี้ ก็อ๋อบอกเทคนิคการฟาร์มเร็วก็คือ วันแรกที่ขึ้นมาเนี่ยหมอนมันจะกระจอกมากๆนะทุกคนพลังเราจะเหนือเลยนะสังเกตตีทีเดียวตาย แล้วก็เทคนิคการ ทำยังไงให้มันตายเร็วก็คือไปที่ วัตถุโบราณ แล้วไปเลือกไอ้ไหตรงนี้นะเนี่ยมันบอกว่าจะอัญเชิญกระบี่เหิน ทุกๆแบบกี่วิกี่วิอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้มันก็จะช่วยได้อีกนิดนึง ก็คือแบบว่าเราไม่ได้ปล่อย skill แล้วมันจะมีกระบี่เหินอยู่ลอยฟิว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 อยู่มาถึงปุ๊บมันจะตีปุ๊บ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 มันด้วยมอนที่มันตายเร็วอยู่แล้วอะแล้วเจอไอ้กระบี่เหินนี้เข้าไปทำให้มันตายขึ้นเร็วเพราะว่าไต่แรงอ่ะเราต้องชิงสิบอันดับแรกกับคนอื่นใช่ไหมล่ะใครช้าก็อดนะครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะ